สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์ปราสาทพอนเทล่าในกิลด์วอร์กันครับ มาดูกันครับว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยมีกับดักแล้วก็ Objective อะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เอาละครับเมื่อเราเข้ามาในปราสาทพอนเทล่าแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีจุดตัวเลขเนี่ยอยู่ทั้งหมด 8 จุดด้วยกันนะครับโดยจุดแรกที่เรายืนอยู่นะครับหากเราทำการเดินตรงไปข้างหน้านั่นก็คือจุดที่3เนี่ยเราจะยังไม่สามารถเดินไปได้นะครับเนื่องจากว่าประตูเนี่ยจะยังคงปิดอยู่และในขณะเดียวกันนะครับหากเราต้องการที่จะเข้าไปด้านในนะครับด้วยการเดินไปที่จุดที่2เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าบันไดทางขึ้นฝั่งซ้ายมือหรือว่าในจุดที่2นี้เนี่ยก็จะมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นนะครับจุดที่จะทำให้เราเดินเข้าไปข้างในได้ในตอนนี้มีอยู่เพียงจุดเดียวเท่านั้นนั่นก็คือจุดที่4นั่นเองครับซึ่งหลังจากที่เราเดินมาสุดทางฝั่งขวามือหรือว่าจุดที่4แล้วนะครับและจะทำการเปิดประตูให้กับเพื่อนนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเดินมาที่คริสตัลที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดหากช่วยกันทำลายคริสตัลนี้ลงได้นะครับสิ่งกีดขวางที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือหรือว่าจุดที่2เนี่ยก็จะพังลงทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในกิลด์เนี่ยก็จะสามารถที่จะเดินขึ้นมาจากจุดที่2ได้ครับส่วนหากใครนะครับอยากจะให้ประตูกลางเปิดเนี่ยให้ย้ายมาที่คริสตัลที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับและเหมือนเดิมครับช่วยกันทำลายซึ่งหากคริสตัลนี้พังลงนะครับประตูตรงกลางที่อยู่จุดที่3เนี่ยก็จะถูกเปิดออกทันทีครับ เดินตรงขึ้นมาอีกหน่อยครับในจุดที่7และ8นั้นอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเป็นจุดรวมพลสำหรับกิลด์ไหนที่อยากจะรวมตัวกันก่อนที่จะเข้าไปในชั้นต่อไปก็ได้นะครับส่วนจุดที่6นั้นเราจะเห็นได้ว่าเหมือนมันจะมีกลไกอะไรบางอย่างอยู่นะครับใช่แล้วล่ะครับนั่นก็คือกลไกกับดักนั่นเองครับซึ่งวิธีการเปิดนะครับให้เราเดินไปที่บริเวณด้านขวาของเลข6นะครับหรือว่าจุดกึ่งกลางระหว่างเลข6กับเลข8นั่นเองครับซึ่งหากเราทำการเปิดสวิตช์นะครับกลไกกับดักเนี่ยก็จะทำงานทันทีครับ โดยกับดักนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาบุกปราสาทหรือแม้กระทั่งเจ้าของปราสาทเองเนี่ยหากเดินมาโดนนะครับก็จะได้รับความเสียหายแล้วก็ถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ มาดูฝั่งซ้ายมือของเลข 6 หรือว่าจุดกึ่งกลางระหว่างเลข 7 กับเลข 6 กันบ้างนะครับโดยจุดนี้เนี่ยจะมี Priest Guardian อยู่นะครับซึ่ง Priest Guardian นี้นะครับจะให้คนที่มาบุกปราสาทเท่านั้นนะครับสามารถที่จะขึ้นได้เป็นจำนวน 1 คนด้วยกันครับซึ่งหลังจากที่ขึ้น Guardian ตัวนี้แล้วนะครับสกิลทั้งหมดของตัวละครเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนไปใช้สกิลของ Guardian ทั้งหมดเลยครับ โดยสกิลของ Peak Guardian นะครับก็จะมีอยู่ 6 สกิลด้วยกันครับโดยสกิลแรกนะครับนั่นก็คือ Energy Eater นะครับโดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งานสกิลนี้แล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัว Guardian เองอีกทั้งนะครับก็ยังจะทำการเรียกลูกแก้วสีเขียวออกมาเป็นจำนวน1ลูกต่อการกดใช้งาน1ครั้งครับ ซึ่งหากเรานะครับทำการสะสมลูกแก้วเขียวจนครบ 3 ลูกนะครับ เราสามารถที่จะกดสกิล Ether Rego ได้นะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในกิลด์ที่อยู่บริเวณโดยรอบทั้งหมดอีกด้วยครับ สกิลต่อมาครับนั่นก็คือ Counter Ether นะครับ โดยหลังจากที่กดใช้งานสกิลนี้แล้ว ก็จะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยให้กับ Peak Guardian และทำการเรียกลูกแก้วสีฟ้าออกมาเป็นจำนวน 1 ลูก ซึ่งหากเรานะครับมีลูกแก้วสีฟ้า 1 ลูก แล้วก็ลูกแก้วสีเขียวอีกเป็นจำนวน 2 ลูกด้วยกันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สกิล Ether Protection นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยลดลงในขณะที่อยู่ใน barrier นี้ครับ ต่อมาครับ หากเรามีลูกแก้วฟ้า 2 ลูก และลูกแก้วเขียวอีก 1 ลูกนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Ether Acceleration นะครับ ซึ่งก็จะทำการเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในกิลด์ที่อยู่บริเวณโดยรอบนี้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับ หากเราทำการสะสมลูกแก้วสีฟ้าครบ 3 ลูกนะครับ เราก็จะสามารถใช้งาน Ether Destruction ได้นะครับ ซึ่งศัตรูที่อยู่ในระยะของสกิลนี้นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากคนในกิลด์ของเราในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของชั้น 1 ในปราสาทพอนเทล่านั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับ และเมื่อเราเข้ามาถึงชั้น 2 ของปราสาทพอนเทล่านะครับ เราจะเห็นได้ว่าชั้นนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 7 จุดด้วยกันครับ โดยจุดที่1เนี่ยสามารถที่จะเดินไปจุดต่างๆได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาครับ ต่อมานะครับในจุดที่2เนี่ยจะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ น่าจะเป็นห้องอาหารนะดูจากลักษณะแล้วนะครับ ซึ่งจากจุดที่ 2 ไปจุดที่5เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าดูจาก minimap นะครับเราก็สามารถที่จะวิ่งทะลุไปจนถึง warp ชั้นที่ 3 ได้เลย แต่ว่าประตูเนี่ยมันจะยังคงปิดอยู่นะครับซึ่งวิธีการเปิดประตูเนี่ยไม่ยากเลยครับ ให้เราย้อนกลับมาที่ห้องอาหารนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีเสาแสงอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้เราเนี่ยทำการโยกเสานะครับ ให้แสงเนี่ยไปส่องที่คริสตัลสีขาวที่อยู่บริเวณหัวโต๊ะอาหาร เพียงเท่านี้เนี่ยประตูในจุดที่5เนี่ยก็จะถูกเปิดออกแล้วล่ะครับ ต่อมาครับเรามาดูจุดที่ 3 กันบ้างนะครับ โดยตรงกลางระหว่างจุดที่ 3 กับจุดที่1นะครับจะมี Guardian เนี่ยยืนอยู่นะครับ โดย Guardian ตัวนี้เนี่ยจะอนุญาตให้เฉพาะคนที่เข้ามาบุกปราสาทเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นได้เป็นจำนวน 1 คนด้วยกัน ซึ่งหากเรานะครับเดินขึ้นไประหว่างจุดที่ 3 กับจุดที่6นะครับเราจะเห็นได้ว่าประตูเนี่ยมันจะยังคงปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยการเดินขึ้นมาทางนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเดินย้อนกลับไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอกับกิลอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นทางจุดที่ 4 นั่นเองครับ ซึ่งทางเดินฝั่งขวามือนะครับนั่นก็คือจุดที่ 4 และจุดที่ 7 เนี่ยจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในจุดที่ 7 เนี่ยก็จะมี guardian ตั้งอยู่ทางฝั่งขวานะครับแต่ว่า guardian ตัวนี้จะเป็น guardian ที่ให้เฉพาะเจ้าของปราสาทหรือว่าคนที่ป้องกันปราสาทอยู่เท่านั้นที่จะเป็นคนขึ้นได้นะครับแต่ว่าคนที่มาบุกปราสาทเนี่ยจะไม่สามารถใช้งาน guardian ตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปชั้น 3 เนี่ยเรามาดูวิธีการเปิดประตูที่จะทำให้คนที่อยู่จุด 3 เนี่ยวิ่งมาจุด 6 ได้เร็วมากยิ่งขึ้นกันดีกว่าครับซึ่งวิธีการเนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิธีการเปิดประตูชั้น 1 เลยนะครับนั่นก็คือการพังคริสตัลที่อยู่ทั้ง2ฝั่งของประตูนั่นเองแต่ว่าในจุดนี้เนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอุ้มระเบิดที่วางไว้ตามทางนะครับแล้วก็เอามาวางที่คริสตัลเพื่อให้มันเนี่ยทำการสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะเร็วกว่าการที่ให้คนในกิลด์เนี่ยมาช่วยกันโจมตีคริสตัลซะอีกนะครับ แล้วเมื่อเรานะครับทำการพังคริสตัลทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าประตูที่กั้นระหว่างจุด 3 และจุด 6 เนี่ยก็จะถูกเปิดออกมาแล้วครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยยังมี guardian อยู่อีกหนึ่งตัวครับอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายของประตูทางเข้าชั้น 3 ครับแต่ว่า guardian ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เฉพาะคนที่ป้องกันปราสาทเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็มาถึงชั้นที่ 3 ของปราสาทพอนเทล่าหรือว่าที่เราเรียกกันว่าห้องหินนั่นเองครับโดยในส่วนของชั้นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 7 จุดด้วยกันครับลูกเล่นในชั้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยสำหรับคนที่มาบุกปราสาทนั่นก็คือเหวนั่นเองครับคนที่มาบุกปราสาทเนี่ยสามารถที่จะตกเหวได้นะครับแต่คนที่เป็นเจ้าของปราสาทเนี่ยสามารถที่จะเดินผ่านเหวได้โดยที่ไม่ตกลงไปชั้นล่างนั่นเองครับซึ่งหากใครที่ตกลงไปแล้วนะครับก็จะต้องรีบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าชั้นที่ตกลงไปเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคนจากต่างกิลด์เต็มไปหมดนะครับก็อาจจะทำให้เอาตัวรอดเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรซึ่งการที่จะขึ้นมาได้นะครับก็คือการที่จะต้องรีบวิ่งไปยังจุดวาร์ปนะครับที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายและขวามีอยู่ด้วยกัน2จุดครับ ทีนี้เรามาเดินทัวร์ชั้น 3 กันครับ โดยในส่วนของจุด 1 และจุด 2 นะครับไม่มีลูกเล่นอะไรครับ เป็นจุดรวมพล ต่อมานะครับจุดที่ 3 แล้วก็จุดที่ 4 นะครับ จุดนี้เนี่ยจะมี guardian ยืนอยู่นะครับฝั่งละ 1 ตัว โดยเป็น guardian ที่จะเอาไว้ให้คนที่เป็นเจ้าของปราสาทหรือคนที่ป้องกันเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถขึ้นได้ ต่อมานะครับตรงกลางของแผนที่หรือว่าจุดที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มี Emporium อยู่นะครับและจุดที่ 5 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เอาไว้ให้คนเนี่ยรวมพลกันครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะมีบันไดที่สามารถที่จะเดินไปถึง Emporium ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับหากใครต้องการที่จะมาบุกปราสาทเนี่ยก็สามารถที่จะวางแผนกันได้ครับ ว่าจะรวมตัวกันที่เลขไหน และบุกที่บันไดด้านใด ในขณะเดียวกันนะครับสำหรับใครที่กำลังป้องกันปราสาทนี้อยู่นะครับก็สามารถที่จะวางแผนได้เช่นเดียวกันครับว่าจะป้องกันบันไดทั้ง 3 แห่งนั้นยังไง หรือว่าจะเน้นหนักไปที่บันไดข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่แผนของแต่ละกิลด์เลยนะครับ ตรงเข้าไปที่เลข 6 ครับ เราจะเห็น Emporium นะครับวางอยู่ตรงกลาง และหากเรานะครับทำการเดินขึ้นไปที่เลข 7 นะครับ วงกลมสีฟ้าๆเนี่ยก็คือประตูหลังนะครับที่เจ้าของปราสาทรวมไปถึงคนที่ป้องกันปราสาทเนี่ยจะวาร์ปเข้ามานั่นเองครับ ซึ่งประตูหลังนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าได้จากห้องหินที่อยู่ในบ้านกิลของเรานั่นเอง โดยจะทำการวาร์ปมาที่บริเวณฝั่งขวามือนะครับของ minimap และหากเรานะครับทำการเดินตรงไปอีกสักหน่อยครับ เราก็จะเห็นวาร์ปอยู่ใช่ไหมล่ะครับ พอเราเดินเข้าไปในวาร์ปนี้ เราก็จะมาโผล่ที่จุดเลข 7 ตรงนี้เลยทันทีครับ ทีนี้นะครับหากใครสังเกตดูดีๆก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีวาร์ปที่บริเวณจุดเลข 7 ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งวาร์ปเหล่านี้เนี่ยคนที่มองเห็นได้เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของปราสาทหรือว่ากำลังป้องกันปราสาทอยู่เท่านั้นนะครับ ซึ่งวาร์ปเหล่านี้นะครับก็จะพาตัวละครของเราเนี่ยวาร์ปไปในจุดที่แตกต่างกันครับ เริ่มต้นกันที่วาร์ปซ้ายมืออันแรกนะครับก็จะพาเราวาร์ปไปจุด 6 ของชั้น 2 ครับ วาร์ปต่อมาที่อยู่ขวามืออันแรกนะครับ จะพาเราวาร์ปไปยังชั้น 1 อยู่ระหว่างกลางๆ ระหว่างจุด 5 แล้วก็จุด 6 ครับ วาร์ปต่อมาครับ ฝั่งซ้ายมืออันที่ 2 จะพาเราวาร์ปไปที่จุด 5 ของชั้น 2 ครับ และ2วาร์ปสุดท้ายฝั่งขวานะครับ จะพาเราวาร์ปไปยังชั้น 1 ห้องปืนใหญ่ครับ ซึ่งปืนใหญ่นี้เนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นได้ด้วยนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการขึ้นปืนใหญ่นี้แล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้ skill ของตัวละครได้ แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนไปใช้ skill ของปืนใหญ่แทนนั่นเองครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของปราสาทพอนเทล่านะครับในกิลด์วอร์ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังวางแผนในการที่จะป้องกันหรือว่ายึดปราสาทพอนเทล่านะครับสำหรับวันนี้ครับผมมาเบเกอร์เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ